俺の剣術を見せてやるぜ、ガキども。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานผมได้ทำการ review ในส่วนของ biakuran นะครับใน PVP ไปแล้ว วันนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของที่เป็น PVE กันบ้างนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่จะเป็น PVP ของ biakuran นะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันได้เลยนะครับ ก็นะครับ ก่อนจะไปดูคลิปกันใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ฝากกดกันด้วยนะครับ ถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปกันเลย ผมก็จะมา review ในส่วนของด่านประมาณสัก 5-8 แล้วกันนะครับ ก็ในทีมของผมนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะนั่นก็คือ biakuran นะครับซุนะแล้วก็เบลนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าตัวอย่างพวกยามาโมโตะอนาคตมาแล้วผมก็คงต้องเอามาแทนซุนะแล้วนะครับ ก็ซุนะก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวมายืนแทงให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะ damage หลักจะเป็น biakuran กับเบลนะครับ หรือความจริงนะครับ ถ้าถึงตอนนั้นแล้วผมอาจจะหา SR ตัวอื่นนะครับ พวกเรลเฮอะไรพวกนี้นะ มาแล้วถ้าเบลตอนนั้นตก meta แล้วก็คงเอาเบลออกใส่ยามาโมโตะแทนนะครับ เป็นตัว damage นะครับยามาโมโตะก็นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า biakuran จะมี combo อะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill ของ biakuran ก่อนนะ skill ที่1นะครับ ก็คือเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะฟึบฟึบนี่นะครับ แค่นี้เลยไม่มีอะไรมาก skill 2ยิงเลเซอร์ครับตูมก็ค่อนข้างแรงนะครับ skill 3นะครับ จะเป็นการเอื้อมมือไปจับครับปึ๊บแล้วก็ยิงเบาๆไปหนึ่งทีนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับปึ๊บแล้วนี่นะครับ ถ้าเราตีไปสักพักหนึ่งนะ เราก็จะได้บินไปอยู่บนท้องฟ้านะครับ นั่นเอง นี่นะครับ อย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ ก็บินขึ้นไปแล้ว ถ้าใช้ skill ระหว่างที่บินอยู่บนฟ้านะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะ เช่นนิ้วสีขาวอย่างนี้ครับ ถ้ายิงบนพื้นก็เหมือนเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ ยิงไปธรรมดาเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่บนฟ้าแล้วยิงนะ ก็จะเป็นกราบไปเลยนะครับ เป็นทั้งกรอบเลย ครับ ก็เริ่มละปั๊บปึ๊บปึ๊บบินขึ้นมาครับปึ๊บนี่นะครับ เดี๋ยวผมรอ wave ต่อไปนะ เอา wave นี้เลยก็ได้ มาตรงกลางนี่นะครับปึ๊บบินปุ๊บ เวลายิงมันก็จะปาดไปทั้งแถบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็biakuranก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะ โดยเฉพาะใน PVP นะ แต่อันนี้จะเป็นการ review ใน PVE นะครับอ๋ออันนี้มี3คนดังนั้นยังไม่ใช้ ulti ดีกว่านะ ulti เดี๋ยวรอตอนมีคนเยอะๆนะครับ ยิงไป แดนออกมาก่อนนะครับ แล้ว skill หนึ่ง ประมาณนี้เลยนะครับ ตีไป แดนออกมาก่อน ดึงเข้ามา ก็เวลาที่เราดึงเข้ามานะครับ มันก็จะทำให้ศัตรูนะ ก็ติด stun นิดนึงด้วยนะผมว่า ปุ๊บ นี่ครับ ulti ปุ๊บ มังกรก็จะมานะครับ ศัตรูจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดเลย แล้วก็ลงมาพร้อมระเบิดตูม หมด wave ครับ นี่นะฮะ มาแล้ว ปุ๊บ ดึงเข้ามา ปุ๊บ ขึ้นไปครับ ประมาณนี้เลยนี่นะครับ biakuran ผมก็จะแตกแล้วนะ เพราะว่าเลือดหมดครับ อ่ะ ฟื้นฟูเลือดมาห้วยเกือบเต็มเลยนะ คือเลือดbiakuranมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้น ฟื้นฟูทีนี้ก็ได้ขึ้นมานั่นเหมือนกัน ปึ๊บ เหลือคนสุดท้ายแล้ว ปับปับ ทำไมมันตีไม่ตายสักที นะฮะ ปับ แตกไปเถอะ โอเค เหลือคนเดียวแล้ว ฟึบ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ผมเอาเบลลงมาปิดแล้วกันนะครับ ฟึบฟึบ
来いよ。
โอเค
来いよ。
จบสักทีนะครับ ก็นะครับ biakuran ใน PVP PVE นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
Winner.
ซึ่งตัวของ biakuran นะครับ ก็เป็นตัวที่บางแต่ต่อ combo ได้แบบต่อยาวๆได้เลยนะครับ ก็สำหรับ biakuran นะครับ ผมก็จะสรุป combo ไว้ว่าใช้ 3 2 1 ต่อกันเลยนะครับ ก็คือ แต่พอยิง skill 3 เสร็จปุ๊บก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า skill 3 ดึงเข้ามาเสร็จนะครับ มันจะยิงต่ออีก1รอบ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
俺の剣術を見せてやるぜ、ガキども。 <laughs>